ได้คลิปหรือยัง
โอ้
เห็นปะ
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว
หลายๆ บานละกำ
บาละกำ
เอาเด้อเอาเด้อจะยกเลยเด้อ
เบิ่งเด้อ
ยก
นั่นได้บ่ได้บ่ เบิ่งดู ได้บ่
เห็นบ่เห็นบ่
พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นนั่นเบิ่งดูเบิ่งดูพุ่นพุ่น
เห็นบ่
พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
เห็นบ่
หลายหลีสอกบางเด้อ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะในทางน่ะ น่ะ หาเบิ่งใหม่เด้อหาเบิ่งใหม่
มาละกำ
มันละกำ
เอาไว้เหิงจะหน่อยหล่อน
มันจังได้หลายปลาหลายเด้อเบิ่ง บูบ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 อยู่ในน้ำ กระแสน้ำ บูบบูบป้อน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 
ปลามันตื่นน้ำฝน
หนีน้ำฝนมันหนีน้ำฝน
ตื่นน้ำฝนตื่นน้ำ
ฝนตกเมื่อคืนนี้ได้ประมาณนี้ นั่นประมาณนี้น้อยเดียวได้จ้าประมาณนี้นะ
บ่หน่อยนะพี่ได้มก
กกหมักม่วงดิจ้ะกกหมักม่วงพุ่นน่ะเลี้ยงไปพุ่นเลย หมักม่วงบ่มีหมักม่วง เก็บไปดองไปเลย
ฮะ ยกเลยเด้อวิยก
อ้าว เบิ่ง
โอ้จ้ะ
พุ่นนั่นเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่พุ่นน่ะ เอาเก็บใส่คุ
บ้าปูน นั่ง เต้นแล้ว นั่นก็ฟื้นไปถึงคุณแล้ว
เสียงตาพ่น
เต้นอยู่ยังบอก
ในกุ้งใหญ่น้ำในตา
ตาได้กุ้งใหญ่ด้วยนะ ได้กุ้งใหญ่ด้วย
ไปร้ายเลยนี่เลย เดี๋ยวกูไปหาอาบน้ำก่อน มากูถึง
พี่นะจ้า
<laughs>
บึงวิธียกด้วยจ้ะ จับไว้
ปิดไว้แล้วเหรอ ฮะ บอก
นั่นจ้ะ ได้บ่อุ้ย นั่น นี่ครู ได้บ่ นี่ครูน่ะคุณน่ะ เป็นปึก โอ้
เดี๋ยวเจ๊ย้องตอนเที่ยง
ได้แจวอยู่ได้แจวอยู่ พ่อแจวอยู่ กกหมักม่วง เป็นแถวเลยบ่มีหมักม่วง หมักม่วงบ่หูใส่ไปใส่แล้ว พี่ดิ น่ะ
ได้กุ้งหลายเลยเฮ้ยไม่ได้เจ
ลองชิมบ่
ได้บ่ก้อย
อ่ะบ่ได้
ก้อยได้บ่ทั้งน่ะ นักก้อยได้ไหมไปดูนักก้อยไปดูถ่ายนักก้อยไป
มาทางพี่มาทางพี่บ้าง มาดู ทางพี่มีบ่ ทางพี่มีบ่ นาก้อยทางพี่มีบ่ คุณน่ะ อะไรบ่ แม่ระวังนะตรงนี้มันมีเซอรี่มันจะปักเท้าโอเค
จ้า แม่ยกแล้วนะนี่นะยกแล้วนี่
ยกเลยยกเลย
ยกโอ้
ว้าว
ประมาณอะไรบ้าง
ประมาณปันไดแต่เต็มคุ
ใส่เบิร์ด
ประมาณปันไดแต่เต็มคุ ปุ่นน่ะในคุน่ะโอ้ย
ในมกในมกบ่เต็มพอดีมก นี่เดี๋ยวมาลงน้ำกันนี่ใกล้ๆกัน บ้านละกำฮะ
ปุ่นน่ะบ่มีทางปุ่นบ่มีปุ่นน่ะ
บ้านละกำสองกำเลยนี่
เขาเว้าน่ะ อันนี้
มันเศร้าท่อเหรอดิมันเศร้าตื่นเศร้ามันตื่นเลยดิ
ใครรู้จักขนมอันนี้บ้างจ๊ะ เป็นขนมอันหยังนี่
ฮะ มันอันนั้น
เด็กหน่อยเขาซื้อมากินบ่ฮู้เป็นขนมอีหยังเบิ่งตั้งกล้อง
แมน
ก่อนเบิ่งนี่สิเปิดให้เบิ่ง
กุ้งได้อยู่
เป็นจังได
มันห่างมันก็สิได้มันบอก
ขนมอันนี้นะ
ของเจ้ามันห่างน้ำไง
ขนมพี่เด้อ เปิดเบิ่ง ลองเบิ่งก่อน
ฝนสิมาอีกแล้วนี่คอย
เป็นจังไดนี่นะ เป็นพงติ
พี่เดเอามาว่างไว้ข้างๆกันนะพี่
น้ำเป็นพงเลย
นี่นะ เห็นหรือยัง
เห็นแล้วเห็นแล้ว อึ๊บ
มา เห็นบ่
น่ะ
เห็นบ่
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
กุ้งได้ไหม
กุ้ง
บ่ได้แก้วได้ไหม
น่ะเบิ่ง ข้างบนน่ะ
มันโตหน่อยมันรอดสะดุ้งเนาะ
หลายบอนๆอยู่ บอนๆอยู่ตรงบน
ปล่อย
ยา
กุ้งไปเจียวแล้วตอนเที่ยง
I love Disney ได้วันละบ้า
ไปเจียวกุ้งละกอยเอ้ยตอนเที่ยง
สำหรับมื้อนี้น้องโบวีบ้านนาพาเพลินก็ขอโตลาไปก่อนเด้อจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องโบวีนำแน่เด้อจ้าสำหรับมื้อนี้น้องโบวีบ้านนาพาเพลินก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้าบ๊ายบาย love love เด้อจ้าบ๊ายบาย
ฝนสิมาอีกแล้วพี่
ไหนเบิ่ง